ใครที่ได้เข้าไปเรียนหลักสูตรเกษตรอินทรีย์หรือการปลูกพืชแบบไร้สารเคมีที่วิชชาลัยชาวนาหัวดงจังหวัดพิจิตรคงต้องยกนิ้วให้กับหลักสูตรนี้เขาจริงๆเลยค่ะเพราะได้สร้างเกษตรกรที่มีคุณภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชนได้ค่ะ
เราบอกเลยว่าให้ทุกคนมาเข้าโรงเรียนชาวนาเพื่อที่จะมาเรียนรู้และจับจองที่ดินทำกิน เราใช้ภูมิปัญญาของเราที่ค้นพบความรู้เนี่ยเป็นเครื่องมือในการสอน มีของกินแน่นอนละมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสุขมากขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้น ยืนตรงนี้ไม่มีกลิ่นสารเคมีมาเลยอะ
ได้ยินเขาประกาศว่าอบต.ก็หาคนเข้าไปอบรมไงเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์อันนี้ก็เลยได้ความรู้จากตรงนี้มาเริ่มหมักฟางโดยใช้จุลินทรีย์จากปลวกมีข้อมูลอะไรเพิ่มมาพี่ก็พยายามจะไปเรียนกับเขาเนาะก็ได้ค่ามาจาก14เป็น17
มีบางคนนะเขาถอดใจไปแล้วกับดินเหนียวแล้วเอาชนะมันยังไงอะคะ
ใช้จุลินทรีย์จามปลวกเนี่ยราดลงไปก่อน ดินมันก็จะดีขึ้นดินเหนียวจริงๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันกลายมา
ร่วนขึ้น
เนี่ยมันก็เลยดูมันก็
ค่ะคือปลูกพืชได้แล้ว และเรื่องดีๆจากสิ่งแวดล้อมดีๆสังคมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าขาดความร่วมมือของภาคีเครือข่ายจากโครงการที่มีชื่อว่า LA 21
ก็ได้เครือข่ายเยอะนะครับจากทุกหมู่บ้านนะครับบรรดาปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชน
ค่ะ
ก็เป็นผลลัพธ์ส่วนหนึ่งนะครับตามแผน
ค่ะ
LA 21 ต้องดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ
ให้บรรลุเป้าหมายที่ ยิ่งขึ้นไปนะครับ
ทุกรอยยิ้มของนักเรียนวิชาลัยชาวนาหัวดงคงเป็นคำตอบที่ดีค่ะว่าวันนี้พวกเขาได้รับการดูแลและจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นแค่ไหนคงต้องขอขอบคุณทุกภาคีเครือข่ายของโครงการ LA 21 ที่ได้นำหลักสูตรเกษตรอินทรีย์แบบไร้สารเคมีมาทำให้ทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นอย่างดีแล้วก็ยั่งยืนขึ้นได้ในชุมชนหัวดงค่ะ